ข้อควรระวังในการเพิ่มลดการออมประกันควบการลงทุน
ครับ กรณีก่อนออมครบแปดครั้งนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน
โอเค
อ่าซึ่งปกติเนี่ยประกันควบการลงทุน ยู แอล นะครับ
ครับ
มันต้องส่งให้ครบแปดครั้งเนาะ มันถึงจะไม่เสียค่าถอน
อืม
อ่า ถ้าเราส่งไม่ครบปิดปีที่หนึ่ง ปีที่สอง ปีที่สามเนี่ย ค่าถอนมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อ่า ครับ
มันก็จะไล่ลงมา จนถึงปีที่แปดก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียมการถอน
โอเค นี่คือกรณีปกตินั่นเองครับ
ใช่ครับอันนี้คือปกติ
แล้วกรณีไม่ปกติเป็นยังไง
เหตุการณ์ที่ไม่ปกติอย่างแรกก็คือ ถ้าเงินไม่พอทำยังไง
อาจารย์ก๊อฟถามมาแบบนี้นะครับ คนทั่วไปเนี่ยบอกว่าออมอยู่ ห้าหมื่น ใช่ไหมครับ แล้วบอกว่าตังค์เหลือ สองหมื่น นะครับ ก็ออมแค่ สองหมื่น ก็พอ ถูกไหมครับ แล้วผมคิดว่ามันก็ปกตินะครับ แล้วมันจะยังไงครับ
ซึ่งปกติเนี่ยก็คือมันก็มีสองวิธีที่เราแก้ได้ก็คือลดเบี้ยกับพักชำระเบี้ย อ่า แต่ลดเบี้ยเนี่ยข้อเสียเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันหน้าต่อไปนะครับ อ่า ถ้าอยู่ดีเราไปลดเบี้ยลงนะครับ มันก็จะมีผลตามนี้
ครับ ครับ
อันนี้ทำรูปมาให้ดูอธิบายง่ายๆนะครับ
ครับ
ก็จะมีสีน้ำเงินกับสีเขียว
ครับ อ่า
แล้วก็มีเบี้ยรวมอยู่ข้างหลังนะครับ
อ่าปีแรกเราส่งสีเขียว สองหมื่น กับ สามหมื่น ก็คือ ห้าหมื่น นั่นเอง
ใช่ครับ
ครับ แล้วไงต่อครับ
ก็คือส่งห้าหมื่นมาสองปีปุ๊บ พอปีที่สามเนี่ยเราไปลดเหลือสองหมื่น
ส่งสีฟ้าอย่างเดียวไม่ส่งสีเขียว
ใช่ แล้วก็ลากยาวลงมาเลยถึงแปดปี
ครับ
ตามที่เราได้ยินกันมาคือส่งครบแปดปุ๊บ
ครับ
มันจะไม่เสียค่าธรรมเนียม
อิสระแล้ว ใช่ครับผม
อ่า แต่อันเนี้ยเห็นสีเขียวไหมครับ
ครับ
อ่า มันส่ง มันส่งมาแค่สองปีแล้วก็หยุดมันไปเลย
อ๋อ นี่ถ้าเกิดเราส่ง สองหมื่น แปด ครั้งครบตามกำหนด แต่ส่ง สามหมื่น แค่ สอง ครั้งไม่ครบตามกำหนดนั่นเอง
ใช่ ใช่ครับ
แล้วยังไงครับต่อ
อ่า เพราะนั้นมันก็จะค้างอยู่แค่สองปีนี่แหละ เวลาเราไปปิดหรือเราไปถอนเมื่อไหร่ก็จะเสียค่าธรรมเนียมการถอน
อ๋อ ตรงสีเขียวเนี่ยคือจะเสียค่าธรรมเนียมการถอนนั่นเอง
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นส่งครบแปดก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับ
เข้าใจแล้วครับ
ถ้าไปลดเบี้ยก่อน
อาจารย์คอปครับ แล้วงี้จะแก้ไขยังไงครับ
อ่า สำหรับคนที่ทำไปแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับ
ตกใจแน่นอนครับผม
ไม่
ตกใจครับผม
ไม่รู้ว่าทำไปแล้วกี่ปีแต่วิธีแก้ไขก็คือเห็นสีเขียวไหม
ครับผม เห็นครับ
อ่า กลับมาเติมสีเขียวให้มันครบแปดครั้งนะครับ
อ่า เติมยังไงครับ ช่วยยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยครับ
เติมยังไง สมมุติส่งห้าหมื่น ห้าหมื่นมาสองปีนะ ตามตัวอย่างนี้ แล้วปีที่สามมาลดเหลือสองหมื่นไปแล้ว
ครับผม ใช่
อ่า ปีที่สี่เรามีเงิน
ครับ
เรากลับมาจ่ายให้มันครบห้าหมื่นเหมือนเดิม
อ๋อ
มันก็จะกลายเป็นสีเขียวของปีที่สามกับสีฟ้าปีที่สี่
ถ้าผมอธิบายง่ายๆคือจ่ายครบสีฟ้ากับสีเขียวให้ครบ แปด ครั้งแล้วกัน
ใช่ใช่
ถูกไหมครับ จะกี่ปีก็แล้วแต่เถอะ
ใช่ครับ
อ๋อ ถ้าผม ผมสมมติถูกอย่างนี้ถูกไหมครับ สมมุติว่าปีที่ สาม สี่ เราไม่ได้จ่าย เราก็ต้องจ่ายเพิ่มไปปีที่ เก้า กับ สิบ
อ่าใช่
เพื่อให้ครบ แปด ครั้งนั่นเอง
ใช่ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ อาจารย์ก๊อฟครับ ถ้าเกิดย้อนเวลาได้นะครับผม อยากจะแนะนำนะครับ ลูกค้าท่านนี้ยังไงครับ จากตัวอย่างเนี่ยครับ
จากตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือจะแนะนำว่าถ้าเงินไม่พอ
ครับ
พักไปเลยดีกว่า
อ๋อสบายใจกว่าสบายกระเป๋าด้วย
แล้วมีแล้วค่อยกลับมาจ่ายห้าหมื่นใช่
อ๋อ
แล้วให้มันนับต่อปีที่สามปีที่สี่ไป
ครับ อ๋อ ก็จะได้นับให้มัน แปด ครั้งให้ครบกับ แปด ปีพอดีนั่นเอง
ใช่ครับ
กรณีไม่ปกติกรณีที่สองนะครับ ก็คือกรณีเรามีเงินออมเพิ่มนั่นเองนะครับ ในเบี้ยหลักนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ
การออมเพิ่มนะครับ จากตัวอย่างก็ทำเป็นรูปให้ดู
อ๋อ
สีฟ้ากับสีเขียวเหมือนเดิม
ครับ
อ่า ซึ่งในรูปเนี่ยปกติเราออมอยู่ปีละห้าหมื่น
ครับ
สามปีปุ๊บพอปีที่สี่
ครับ
อ่า ได้เงินเดือนเพิ่ม อยากออมเพิ่มเป็นเจ็ดหมื่น
ครับ ครับ
อ่า ก็เพิ่มมาอีกสองหมื่นใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า สองหมื่นเนี่ยเพิ่มตอนปีที่สี่ใช่ไหม
ครับ อันนี้ผมพอเดาได้แล้ว ก็ต้องเขียวกับฟ้าคู่กันให้ครบแปดครั้งถูกไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนทั่วไปก็จะคิดว่าจ่ายสองหมื่นให้ครบแค่แปด
ครับ
อ่าแต่ในความเป็นจริงเนี่ย สองหมื่นไอ้ห้าหมื่นปีที่เก้าปีที่สิบปีที่สิบเอ็ดเนี่ยยังต้องจ่ายอยู่ไหมครับ
ครับ ต้องจ่ายครับ เพื่อจะให้ครบคู่ฟ้าเขียว
ใช่มันเลือกจ่ายก้อนใดก้อนหนึ่งไม่ได้เพราะมันเป็นเบี้ยก้อนเดียวกันเนาะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกเพิ่มเบี้ยหลักในเล่มเดิมนะครับเราก็ต้องรับผิดชอบเจ็ดหมื่นไปอีก แปดปีเลยนะ
ครับ จากรูปก็คือทั้งหมดก็คือ
ครับ
สิบเอ็ด ปีนั่นเอง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีทางเลือกเพิ่มเติมนะครับ
อ๋อมีด้วยใช่ไหมครับ ดีครับ
ใช่ครับก็คือแทนที่เราจะเอาไปเพิ่มเล่มเดิมเนอะเราก็ต้องรับผิดชอบเจ็ดหมื่น
อ่า ใช่
อ่าไปอีกแปดปี
ครับ
เราก็มีทางเลือกคือเราต้องไปเราไปซื้อเล่มใหม่ก็ได้
อ๋อจะได้ไม่สับสนถูกไหม
ก็เบี้ยแค่สองหมื่น
จะได้ไม่งง
ใช่ก็คือจ่ายเราก็ถ้าเราซื้อเล่มใหม่เนี่ยเราก็จะจ่ายอีกสองหมื่นไปแค่แปดปี
อ๋อ ไม่ต้องไป
ห้าหมื่นแรกก็ไม่ต้องไปรับผิดชอบเยอะ
จบแล้ว อ๋อเข้าใจครับผม
ใช่ครับ
เข้าใจง่ายกว่าด้วย
อ่าแต่ข้อเสียก็มีนะคือพอซื้อเล่มใหม่ปุ๊บมันก็ต้องจ่ายเพิ่มปีละหกร้อยหกสิบ
ครับ
ค่ารักษากรมธรรม์
อ๋อ ก็คือหลักร้อยต่อปีนั่นเอง
ก็ลองเวทเอา
ครับผม
อ่าก็คือจ่ายเพิ่มหกร้อยหกสิบแต่รับผิดชอบสองหมื่นแค่แปดปี
ครับ
อ่ากับไม่ยอมเสียหกร้อยหกสิบแต่ก็ต้องรับผิดชอบเจ็ดหมื่นไปอีกแปดปี
ครับผม
อ่าเลือกได้นะครับ
ก็คือคำว่า หกร้อยหกสิบเนี่ย คือมันถูกหักในค่าธรรมเนียมของกรมธรรม์อยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ลูกค้าไม่ได้จ่าย ไม่ได้จ่าย สองหมื่น บวกอีก หกร้อยหกสิบ ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ๋อ โอเค เข้าใจครับ อาจารย์ก๊อฟครับ จบสรุปให้ฟังหน่อยครับผม
อ่าสรุปให้ฟังก็คือถ้าเป็นไปได้นะครับก่อนแปดปีอย่าไปยุ่งอะไรกับมัน
โอเค จำไว้เลย แปด ปี ถ้าคนครบ แปด ปี ไม่ต้องมาดูคลิปนี้เลย ไม่จำเป็นเลย
ใช่ครับแต่ถ้าทำไปแล้วอ่าแล้วก็มีวิธีแก้
ครับ อ่า ครับผม
อย่างที่เราพูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ
อ่าครับผม วิธีที่หนึ่ง เกิดว่าถ้าเราเกิดว่าออมน้อยกว่า ครั้งแรกถูกไหมครับ เราก็ต้องออมกลับมาออมให้ครบ แปด ครั้งนั่นเอง
ใช่ครับหรือไม่ก็พักไปเลย
อ๋อ อ๋อ สบายใจกว่านะครับผมถ้าเรารู้ก่อนหน้านี้ถูกไหมครับผม
ใช่แล้วก็มีแล้วค่อยกลับมาจ่าย
แล้วถ้าเกิดเราออมเพิ่มนะครับ อาจารย์ก๊อฟ
ถ้าออมเพิ่มนะครับก็ต้องพิจารณาสองอย่างก็คืออย่างแรกคือถ้าเราเพิ่มมาแล้วแล้วเราจ่ายไหวอย่างในตัวอย่างเมื่อกี้
ครับ ครับ
ถ้าเราจ่ายอยู่ห้าหมื่นแล้วเรามาออมเพิ่มเป็นเจ็ดหมื่น
ครับ ครับ
ถ้าเราจ่ายเจ็ดหมื่นอีกแปดปีไหวเราก็เริ่มวิธีแรก
ครับ ก็จบเลย
ใช่แต่ถ้าเราไม่ไหวเราเปิดเล่มใหม่ดีกว่าเพราะเราก็จะรับผิดชอบแค่สองหมื่นไปอีกแปดปี
ครับ อ๋อ โอเคครับผม
ครับ
โอเคครับผม คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับผม ออมผ่านประกันควบการลงทุนสำเร็จนะครับ และอย่าลืมแนะนำให้คนอื่นช่วยออมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ